กฏ ส่องแสงธรรมนำทาง ถ้วยชามกาไก่
ตอนนี้อาจารย์เป้กำลังตวัด
อยู่คู่เมืองเค
เคยอง
ลา
เป็น ลายกระหนกนะครับลายกระหนกเป็นลายประจำชาติไทยนะครับ
รถมา ลำปา
อาจารย์สวิทย์เริ่มเอาสีขาวมาตบสีแดงนะครับตอนนี้เริ่มใส่สีขาวเข้าไปแล้ว
นครแห่งความสุข
เริ่มจะเป็นภาพแล้ว ส่วนอาจารย์วัฒนา กำลังลงสีอยู่นะครับ
ระหว่างนี้ยังคงขอเพลงไปเรื่อยๆนะคะทีมงานเปิดเพลงได้เรื่อยๆเลย นครลำปางเมืองแห่งความสุขก็ได้นะคะเพราะยังมีหลากหลายบทเพลงที่สามารถเป็นศิลปะที่สื่อออกมาได้นะคะของความสวยงามและวัฒนธรรมของจังหวัดลำปางค่ะ
อ๋ออาจารย์สมยศ น่าจะปักเคยองเป็นม้านะครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลำปางนะครับ รู้สึกว่าจะมีหูม้าออกมาแล้วนะครับ
แดนนครที่ไทยงามสวยสมนามเป็นเมืองพุทธศาสนา มาแต่ก่อนเก่า สืบสายกันนานมา ทั้งคน
อ๋อ
แข็งกล้า
ของอาจารย์วัฒนาน่าจะเป็นหอนาฬิกานะครับตอนนี้เป็นหอนาฬิกา เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เป็นหอนาฬิกาที่ห้าแยกนี่เอง นะที่มองเห็นตรงนี้เลยนะครับ ของอาจารย์สวิทย์อ๋อเป็นไก่อาจารย์สวิทย์จะชอบวาดไก่นะครับเป็นคนที่ร้องเพลงไก่จ๋าเพราะด้วยนะครับอาจารย์สวิทย์ <laughs> เป็นนักร้องด้วยศิลปินด้วย
แม้ใครได้มาเห็นก่อนต้องกลับย้อนมาชมอีกครั้ง สาวงามที่ก็คา ชม ผ่องพันผิวบงเด่นงามเหมือนจันทรา ต่างอยู่สุขประกอบการอาชีพสัมมาเบิกบานสำราญอุรานั่งรถมาสุขใจ ขอ วอนวอนเจ้าพ่อประตูผา แล้ว มาเพลินชม ผาไทย งามอย่างพุทธา นี่ละดินแดนไทย เขลางนครยิ่งใหญ่ใช่อื่นไกลลำปางถิ่นงาม